สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมเฮาสิมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็วันที่สามสิบแล้วนะครับเพื่อนๆวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามื้ออื่นก็สิเป็นวันที่หนึ่งนะครับเนาะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเช่นเดียวกันเฮาก็สิได้ทราบผลการประกาศสลากรางวัลแล้วนะครับผมในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขเด่น ล่างนะครับผมเพื่อนเนาะเด่นล่างของเฮาในสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมเป็นสูตรใหม่เดินยาวมาสิบเจ็ดงวดปุ้ยมาโพดมาโพกระดอกกระเดียนะครับเพื่อนๆเอ้ยมาโพดโพพะโลพะง่ายนะครับผมแล้วก็มีอีกสูตรที่สองเด้ สูตรนี้สองโตนะครับสูตรนี้สองโตแล้วอีกสูตรหนึ่งกับสูตรใหม่ให้กันเป็นสองสูตรนะครับผมเพื่อนๆเนาะเลขบหลายตำแหน่งเนาะนะครับผมเลขบหลายตำแหน่งแต่ว่าเดินดีนะครับเดินดีเพราะว่าสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเขาสิจับส้นสองสูตรเด้ จับส้นสองสูตรแล้วบานที่นี่ มันสิได้เป็นตัวไหนนะครับเพื่อนๆได้ตัวเดียวเท่าไหร่ได้ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆได้ตัวเดียวเออได้ตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะจับชนสองสูตรเลยนะครับผมจากสองตัวเหลือหนึ่งตัวนะครับเนาะเฮาสิจับชนเลยเพราะว่าตัวไหนคือกันเอาตัวนั้นเป็นตัวเด่นเลยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้เฮามาโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆโค้งสุดท้ายเนาะนะครับเนาะเฮาเสียบางเส้นทางการเดินของเขาจะน้อยเดินมาตั้งแต่เดือนตุลาปีไก่นี่นะครับปีไก่นี่เดือนตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับตำแหน่งที่เอามาบวกกันนะครับผมหลักร้อยสองครั้งนะครับหลักหน่วยล่างสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สาม หนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ได้เท่าไหร่เดินไปสองแต้ม จำนี่นะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เส้นทางการเดินของเขานะครับผมเราจะมาดูเส้นทางการเดินของเขาจากหน่อยนะนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับผมก็เดินมาแบบนี้เนาะนี่นะครับผมเฮากับประมวลผลออกมาในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้ได้ไปที่แปดกับเก้านะครับได้แปดกับเก้าเลขออกเก้าหานะครับเลขเก้าไหนเลขเก้าเข่าหลักสิบล่างนะครับเพื่อนเนาะ นะครับผมเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับเลขเก้านะครับแล้วงวดนี้นะครับผมงวดต่อมาประมวลผลมาได้หกกับเจ็ดนะครับเลขออกห้าเจ็ดเลขเจ็ดเข้าไปที่หลัก หน่วยล่างนะครับงวดนี้ได้หนึ่งกับสองนะครับเลขออกแปด สองเลขสองเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆนี่เดินมาแบบนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมเนาะได้ไปที่สามกับสี่นะครับเนาะ แล้วก็เลขออกไปที่แปด สามเลขสามนะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยล่างงวดต่อมาได้ห้ากับหกเลขออกสาม หกเลขหกเข้าไปที่หลักหน่วยล่างงวดต่อมาได้เก้ากับศูนย์เลขออกเก้า สอง เลขเก้าเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่สองกับสามเลขออกสามศูนย์นะครับผมสามศูนย์ในงวดวันที่ปีใหม่เนาะนี่นะครับเข้าปีใหม่แล้วนะครับเพื่อนเนาะปีใหม่นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับได้สี่กับห้านะครับได้สี่กับห้าเลขออกห้าเจ็ดเลขห้าเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับผมได้เก้ากับศูนย์นะครับเลข ศูนย์นะครับเข้าไปที่หลักสิบล่างแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเลขศูนย์ตัวนี้นะครับเข้าไปที่หลักสิบล่าง แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับ ได้ไปที่นะครับผม ศูนย์ได้ไปที่สามกับสี่นะครับเลขออกศูนย์ สามนะครับผมได้ไปศูนย์ สามเนาะเลขสามเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับแล้วงวดต่อมานะครับผมได้ไปที่หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับเลขออกหนึ่ง ศูนย์มานำกันเลยสองตัวนะครับเนาะหนึ่ง ศูนย์นะครับงวดต่อมาได้เจ็ดกับแปดเลขแปดเข้าไปที่หลักหน่วยออกห้าแปดนะครับเพื่อนๆแล้วกะงวดต่อมานะครับเพื่อนๆงวดต่อมานี้นะครับผมเนาะนี่นะครับผมงวดนี้นะครับผมได้ไปที่ แปดกับเก้าเสด็จนะครับเนาะแปดกับเก้าบาทเลขออกศูนย์ เก้าพนะนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมศูนย์ เก้าเลขเก้าตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วย ล่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับ ได้ไปที่นะครับผมหกกับเจ็ด นะครับเลขออกศูนย์ หกเลขหกเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้หนึ่งกับสองเลขออกศูนย์ สองนะครับผมเลขสองนะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมแบบนี้เลยเนาะแล้วก็งวดต่อมาล่าสุดนี่นะครับงวดล่าสุดดีนะครับเพื่อนๆได้ไปที่สองกับสามนะครับสองกับสามเลขออกเก้าสองเลขสองเข้าไปที่หลักหน่วยล่างสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆประมวลผลออกมาแล้วนะครับผมนี่เนาะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับผมหลักร้อยสองครั้งแปดแปดเป็นหกนะครับแล้วก็สองสองเนี่ยเป็นสี่เนาะสี่สี่เป็นแปดนะครับหลักหน่วยครั้งที่สามกับเลขแปดนะครับเอาเลขแปดมาบวกหนึ่งคงที่นะครับบวกกันเลยนะครับผมเลขห้าตัวนี้บวกกันเลยหกบวกสี่เป็นศูนย์นะครับศูนย์ หกบวกสี่เป็นศูนย์ แปดบวกแปดเป็นหกนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับไปอีกหนึ่งเป็นแปดได้เจ็ดกับแปดนะครับเพื่อนๆในงวดนี้ได้เจ็ดกับแปดนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับผมได้เจ็ดกับแปดสูตรที่หนึ่งไม่นะครับสูตรใหม่เด่นล่างสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะเดี๋ยวบานที่นี่สำหรับสูตรที่สองเฮ้าสิไปเบิ่งว่ามันสิได้ตัวใดนะครับผมจับชนกันมันสิได้เป็นตัวใดเนาะนะครับเพื่อนๆนี่สำหรับสูตรที่สองของเฮ้านะครับเพื่อนๆสูตรใหม่เหมือนเดิมเหมือนกันเนาะนะครับผมเลขสองตำแหน่งนะครับผมบวกกันนี่ครับ ก็คือเลขหลักหน่วยครั้งที่สามเนี่ยมันสองครั้งเนาะหลักร้อยครั้งที่สามกับหลักหน่วยครั้งที่สาม สองตัวนี้บวกกันเลยนะครับผมแต่ว่าหลักหน่วยเอาสองเทียเด้นะครับสี่สี่เลยนะครับสอง สี่ สี่นี่บวกกันเลยสอง สี่ สี่นะครับเนาะนี่นะครับผมเฮาก็บวกกันเลยสอง สี่ สี่ตั้งแต่เดือนมีนานะครับเดินมาท่านหลายงวดเดินมาประมาณห้าหกงวดนะครับผมเพื่อนๆกำลังดีห้าหกงวดนะครับอาจจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเส้นทางการเดินของเขานะครับผมเด่นล่างสอง สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับผม เด่นสามตัวจับชนนะครับผมเพื่อนเนาะแล้วก็บวกกันเลยนะครับผมนี่สอง สี่ สี่ สอง สี่ สี่นะครับผมบวกกันเลยบ่มีค่าคงที่นะครับบวกกันไปเลยสองบวกสี่เป็นหกนะครับผมสองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่ก็เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วบวกสี่นะครับตัวที่สองบวกสี่นะครับศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่นะครับไปอีกหนึ่งเป็นห้านะครับได้ศูนย์ สี่ ห้านะครับเพื่อนเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมเลขออกไปที่ศูนย์ สามเบยจังบานจีหนังบานเพื่อนๆเลย นี่นะครับผม เลขศูนย์ตัวนี้เข้าไปที่หลักสิบนะครับผมเพื่อนเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับงวดต่อมานะครับเพื่อนๆงวดต่อมานี่นะครับผมได้ไปที่เจ็ดหนึ่งสองนะครับเจ็ดหนึ่งสองเลขออกไปที่หนึ่งศูนย์เลขหนึ่งนะครับเพื่อนๆเลขหนึ่ง ไปที่หลักสิบนะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับได้หนึ่งห้าหกเลขออกห้าแปดนะครับผมเลขหาตัวนี้นะครับผม ไปที่หลักสิบนะครับผมออกห้าแปดเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมได้ศูนย์สี่ห้านะครับผมเหมือนงวดที่แรกเลยศูนย์สี่ห้าเลขออกศูนย์เก้าเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ตัวนี้ไปที่หลักสิบ นะครับเพื่อน แล้วก็งวดต่อมานะครับได้สองหกเจ็ดนะครับเลขออกศูนย์หกนะครับผมเลขออกศูนย์หกเลขหกตัวนี้เข้าไปที่ หลักหน่วยล่างนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนเนาะงวดต่อมานะครับได้ไปที่ห้าเก้าศูนย์เลขออกศูนย์สองเลขศูนย์นะครับผม เข้าไปที่หลักสิบล่าง แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะแบบนี้เลยแล้วก็งวดล่าสุดนี้นะครับเพื่อนๆงวดล่าสุดนี้นะครับเพื่อนๆได้ไปที่แปดสองสามเด้ยแปดสองสามไหนนะครับผมนี่นะครับผมเราบานเลขออกเก้าสองแบบนี้เพื่อนๆเลย เออเลขออกเก้าสองบานที่นี่กันเลขสองเนี่ยเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมงวดล่าสุดนี่ละนะครับผมงวดงวดมันเฮ็ดเส้นเท่านี้ครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเสียส่วนเสียเส้นยังบอลเศร้าอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะเฮ้ยกระดอกกระเดียพะโลพะง่ายนะครับเพื่อนๆสำหรับงวดนี้นะครับผมเพื่อนสำหรับงวดนี้นะครับเนาะมันก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับผมมันจะได้เป็นตัวนี้เนาะผลการ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับของเฮาได้ไปแปดสองสามเช่นเดียวกันนะครับ หลักครั้งที่สามนะครับสามตัวท้ายครั้งที่สามก็คือสองแปดแปดนะครับสองแปดแปด สองนะครับหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักหน่วยสองครั้งนะครับผมมันก็จะได้เป็นสองแปดแปด คันสองบวกแปดมันก็เป็นศูนย์นะครับสองบวกแปดเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกแปดมันก็จะได้แปดนะครับเพราะว่าตัวนี้แปด สองตัวนะครับผมสอง แปด แปดบวกกันนะครับผมหลักหน่วยสองครั้งนะครับผม กะหก แปดบวกแปดก็เป็นหกนะครับหกบวกสองก็เป็นแปดได้แปดนะครับผมได้แปดนี่นะครับผมตัวที่หนึ่งได้แปด แปดแล้วบวกสี่นะครับผมแปดแล้วบวกสี่ตัวต่อไปคือบวกสี่นะครับบวกสี่ แปดบวกสี่ก็เป็นสองได้สองนะครับเนาะ สองไปอีกหนึ่งก็เป็นสามนะครับผมได้แปด สอง สามงวดนี้ได้แปด สอง สามนะครับแล้วแปด สอง สามบานที่นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเราเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับตัวนี้มันได้ ตัวนี้มันได้เจ็ดกับแปดนะครับเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ได้แปด สอง สามนะครับเดี๋ยวเรามาจับเทียบนะครับผมว่ามันจะคือกันตัวไหนนะครับเพื่อนๆเนาะมันจะคือกันไปที่ตัวใดนะครับเพื่อนๆเนาะเลย จับเทียบเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับสูตร ที่หนึ่งนะครับสูตรใหม่ของเราสูตรที่หนึ่งนั่นมันได้ไปที่ เจ็ดกับแปดบานที่นี่มันคือกันตัวไหนบานนี่เพื่อนเดี๋ยวคือกันไปที่ตัวใดนะครับผม มันคือกันไปที่เลขแปดนะครับเพื่อนเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับผมงวดนี้ นะครับเพื่อนๆล่างตัวเดียวไปที่เลขแปดนะครับเพื่อนๆล่างตัวเดียวไปที่เลขแปดนะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับผมมาครบสองตัวร่างของเรานะครับเพื่อนๆเนาะ มาครบสองตัวร่างนี้นะครับผมเดินดีนะครับผม ตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมแต่ปีใหม่ก้อนปีใหม่กับเขาอยู่นะครับแต่เขาเอาแต่ปีใหม่มาเนาะเอาปีใหม่มาเบื้อไปนี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ปึ๊บยังบ่ทันหลุดจักเทียนะครับเนาะมีเลขแปดหรือไม่นะครับเพื่อนๆมีเลขแปดบ่มีเลขแปดนะครับ มีเลขแปด นี่นะครับผมมีเลขแปด นี่นะครับผมชนเด่นของเราแล้วเลขแปดนะครับเนาะ นะครับผมสำหรับอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือมาครบสองตัวล่างของเฮาในสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรแรกนะครับที่เฮาใส่มาแต่ว่ามันหลุดนะครับเฮาเลยผักสูตรไปเนาะนี่นะครับผมมันหลุดในงวดนี้เราก็เดินต่อมาอีกสองงวดนะครับเดินต่อมาอีกสองงวดนะครับงวดล่าสุดนี่ก็เข้าไปที่เก้าสองนี่นะครับเลขห้าตัวเช่นเดียวกันเนาะนะครับผมแล้วเลขของเฮามันเด่นไปที่เลข แปดนะครับผมเด่นไปที่เลขแปดเนาะแล้วบานยุนี่มีเลขแปดบอกมีเลขแปดนะครับผมในสุดนี่ก็มีเลขแปดเช่นเดียวกันนะครับ มีเลขแปดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆในชุดนี้ก็มีเลขแปดนะครับเพราะว่า มันชนกันไปที่เลขแปดก็คือมันเด่นแปดของเฮาในตัวนี้เนาะนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ เฮากะสิมาเบิ่งเลขตัวนี้นํนะครับผมเลขตัวนี้ก็คือเป็นเลขนะครับ เลขมีที่มาเนี่ยเป็นไงเลขมีที่มาอยู่ไสเนาะเลขมีที่มาเนาะครับเนาะ นะครับเนาะเลขมีที่มานะครับนี่นะครับตัวนี้เนาะเพื่อนๆเมื่อกี้ว่าสามอีหยังเนี่ยว่าท่านเจ้าคือบ่เขียนนะเขียนผิดนะครับลบแล้วเพิ่นบ่ได้เขียนใส่นะครับเพื่อนๆเนาะมันก็สิเป็น สามแปดนะครับผมสามแปดตัวนี้นะครับผมเป็นสามแปดเนาะนะครับสามแปดแล้วบานที่นี่มีเลขแปดหรือไม่นะครับผมตัวใดที่มีเลขแปดแน่นะครับเพื่อนๆเนาะมีเลขแปดหลายตัวเลยนะครับผมก็มีศูนย์แปดนะครับผมมีศูนย์แปด นะครับมีหนึ่งแปด นะครับแล้วก็มีสามแปด แล้วก็มีเจ็ดแปด แล้วก็มีแปดเก้า โอ้มีหลายตัวนะครับแปดเนาะนี่นะครับอยู่เลขเลขมีที่มานะครับผมนี่เนาะเลขมีที่มานะครับผมเนาะ นะครับผมเพิ่นบ่บอกหรอกว่ามาแต่ไสนะครับผมเอาไปหาขัวมานะครับผมหาขัวเรียมาเนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นเถือกแล้วเฮาก็ไปหาขัวเรียแล้วนึกนะครับผมนี่มันสิมีเลขแปดอยู่แปดศูนย์ หนึ่งแปด สามแปด เจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้านะครับผม นี่นะครับผมมันมีอยู่ในสี่คู่ห้าคู่นะครับห้าคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมห้าคู่นี้นะครับมีเลขแปดเนาะนะครับเพื่อนๆสำหรับในเลขตัวนี้นะครับผมมันก็สิเป็นเลขแปดเนาะมันเป็นเลขแปด แล้วบานที่นี่เลขแปดนะครับเฮาเสียเบิ่งเลข เด่นล่างวิ่งล่างของเฮาอีกสูตรหนึ่งนะครับผมเด่นล่างวิ่งล่างของเราอีกสูตรหนึ่งกับสองสูตรชนคือกันนะครับเพื่อนๆสองสูตรชนคือกันนะครับ นี่นะครับผมสองสูตรชนนะครับเนาะนี่นะครับมันก็สิได้เลขไปสองตัวนะบางงวดก็ได้ตัวเดียวนะครับบางงวดก็บ่ชนเนี่ยก็จับจับคู่เนาะนะครับแล้วก็เดินมาแบบนี้นะครับไม่ชนจับคู่นะครับเข่าศูนย์หกนะครับผมนี่ก็ถ้ามันชนกันแบบนี้ก็เอาเป็นตัวเด่นนะครับผมวิ่งสองตัวเนาะครับมันชนตัวเดียวก็วิ่งตัวเดียวเนาะ นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับผมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่นะครับเนาะได้ไปที่เลขเก้านะครับผมเลขเก้าเพียงตัวเดียวนะครับสูตรนี้เดินดีนะครับพอท่านหลุดนะครับเนาะนะครับผมถ้ามันเป็นเลขเก้านะมันชนไปที่เลขเก้าเด่นไปที่เลขเก้าชนตัวใดมาตัวนั้นเด้ตัวนี้ชนแล้วมานะครับผมตัวนี้ชนแล้วมานี่นะครับผมมันชนไปที่เลขเก้านะครับผมชนไปที่เลขเก้าถ้าชนไปที่เลขเก้านะครับเพื่อนๆถ้าชนไปที่เลขเก้าแล้วบานนี้เลขตัวนี้เขามันเด่นแปดนะครับเพื่อนๆเนาะเลขตัวนี้ของเรามันเด่นไปที่เลขแปดนี่นะครับมันเด่นไปที่เลขแปด แล้วบานที่นี่ถ้าเป็นเลขแปดนะครับ ตัวนี้มันเป็นเลขเก้าเนาะนะครับผมตัวนี้มันเป็นเลขเก้าอีกตัวหนึ่งมันเป็นเลขแปดนะครับเนาะ นะครับผมตัวนี้มันเป็นเลขเก้า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผม มันก็ต้องเป็นเก้าแปดนะครับเก้าแปดแปดเก้านะครับผมถ้าเอามาถ้าเอามาเบิ่งใส่กับตัวนี้นะครับถ้ามาเบิ่งใส่กับตัวนี้มันก็สิมีนะครับ มันสิมีแปดเก้านะครับผมแปดเก้า นะครับผมมันสิมีแปดเก้าอยู่ในนี้นะครับเพราะว่าตัวที่มันมีเก้านะครับผมนี่ตัวที่มีเก้าเนาะ เด่นแปดกับเด่นเก้าบันแปดเก้าหรือเก้าแปดแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแปดเก้านะครับตัวนี้เป็นแปดเก้าของข้าเจ้าเนาะเป็นแปดเก้านะครับเพื่อนๆในตัวนี้เป็นแปดเก้า นะครับ นี่นะครับผมเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่เลขของเฮามันก็เด่นไปที่เลขแปด ถ้าเด่นไปที่เลขแปดเลขที่เฮาจับคู่ให้เพื่อนๆนะครับผมมันก็สิเป็นเลข นะครับผมเนาะ ในตัวนี้เนาะนะครับที่เฮาจับให้เพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับผม นี่นะครับเนาะชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มอยู่นี่นะครับผม นี่ชุดเต็มนะครับมันก็สิมี มันบ่มีแปดเก้านะครับมันมีเจ็ดเก้านะครับตัวนี้นะครับไม่มีแปดเก้าเด่นไปที่เลขแปดนะครับเด่นไปที่เลขแปดอีกสูตรหนึ่งชนแปดอีกสูตรหนึ่งชนเก้านะครับเพื่อนๆ ชนแปดกับชนเก้านะครับเพื่อนๆนี่มันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ในเลขของสูตรของเฮานี่มันก็สิเป็นตัวนี้สามแปดนี่นะครับ สามแปด นี่นะครับเฮาให้ไปที่สามแปดแล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับเพื่อนๆเพราะว่าสามแปดนี่ชนวัตถุสูตรนะครับชนสูตรหลักนะครับผมชนสูตรหลักของเฮานี่ก็คือสามแปดนะครับคือตัวนี้นะครับคือตัวนี้สามแปด แล้วก็ ตัวเลขมีที่มานี่ก็ไปที่สามแปดนี่ก็มีสามแปดนะครับ นะครับแล้วก็มาครบสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งนี่ก็มีสามแปดนะครับแล้วก็มาครบตัวล่างสูตรที่สองนี่นะครับผมสูตรที่เฮาพักสูตรไว้นี่ก็มีสามแปดนะครับเฮาก็เลยให้เพื่อนๆไปที่สามแปดเพราะว่าเลขมันเด่นไปที่เลขแปดนะครับเนาะแล้วบานที่นี่ในเลขตัวนี้มันเด่นไปที่เลขเก้านะครับนี่สูตรนี้ก็มันก็เดินดีนะครับสูตรนี้เดินดีนะครับสูตรนี้สูตรเลขหลักร้อยหลักร้อยบวกหนึ่งนี่นะครับผมแต่ว่านะครับผมในสูตรนี้เฮาเฮ็ดออกมาก็คือนะครับเพื่อนๆเพื่อนแนะนำว่าให้เอาเลขหลักร้อยมาเดินแต้มนะครับ ก็เลยเดินไปสามแต้มนะครับแปดเก้าศูนย์เดินไปสามแต้มมันเข้าจริงนะครับแต่มันหลายโตเฮาก็เลยหาสูตรมาชนก็คือเอาสูตรนี้มาชนนะครับได้ไปที่เก้าหนึ่งสามชนไปที่เลขเก้ามันเด่นไปที่เลขเก้านะครับผมอีกตัวหนึ่งชนไปที่เลขแปดเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเรากะสีมันกะสีเป็นเลขตัวนี้นะครับผมอยู่ในสูตรของเจ้ามันมีแปดเก้าเนาะนี่นะครับมันมีแปดเก้าเลขมีที่มานี่นะครับ มันมีแปดเก้านะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเฮาก็จะเพื่อนๆจัดตัวเด่นไปนี่ครับผมจัดตัวเด่นไปมันก็สิตัวเด่นมันสิให้ไปที่สามตัวนะครับก็คือสามแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับผมแล้วเฮาก็สิเพิ่มเพิ่มให้เพื่อนๆไปอีกตัวหนึ่งก็คือ แปดเก้านะครับผม นี่นะครับแปดเก้า นะครับ แปดเก้าเพราะว่าเลขตัวนี้เด่นนะครับผมเด่น สุดหนึ่งเด่นสุดเด่นแปด สุดหนึ่งเด่นเก้ามันก็ต้องเป็นแปดเก้าทนตัวมันเป็นตัวอื่นไปบ่ได้เด้เด่นเจอเด่นเนาะนี่นะครับเป็นแปดเก้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันก็สิหายคู่ไปที่กับคู่สามแปดนี่นะครับแปดเก้า แต่ว่านะครับเพื่อนๆอย่างไรก็ดีนะครับเฮากระจับชุดเต็มนะครับผม ชุดเต็มเพราะว่ามันเป็นอย่างที่เลขอยู่ทั้งหมดอยู่นี่นะครับเพื่อนๆเลขทั้งหมดอยู่นี่ นี่นะครับมันบ่มีแปดเก้านะครับ มันไม่มีแปดเก้า นะครับอยู่นี่เพราะว่าหลักสิบบ่มีแปด แปดเก้ามาอยู่หลักหน่วยนี่ครับเลขแปดกับเลขเก้านะครับผมในสูตรหลักของเฮาเนาะนะครับ แล้ววันที่นี่มาครบสองตัวล่างนี่มันกับบ่มีเลขเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งกับบ่มีเลขเก้าสูตรที่สองนี่กับบ่มีเลขเก้านะครับ มันบ่มีเลขเก้าเด้ ในสูตรตัวนี้นะครับมันบ่มีเลขเก้า นะครับเพื่อนๆเนาะนี่มันบ่มีเลขเก้า นะครับ หรือว่านะครับผมหรือว่านะครับผม หรือว่าถ้าเฮาจับตัวนี้นะครับผมจับตัวนี้จับเด่นชนนะครับผมตัวนี้นะครับจับเด่นมาชนจับเด่นมาชนมันก็จะชนไปที่เลขแปดนะครับผมตัวนี้มันจะชนไปที่เลขแปดเพราะว่าตัวนี้มันชนแปดนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับผมตัวนี้มันชนแปดนะครับ ตัวนี้มันชนแปด ตัวเดียวนะครับผมแล้วตัวนี้นะครับผมแล้วตัวนี้ แล้วตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆแล้วตัวนี้นะครับถ้าเฮาจับมาชนมันก็จะชนแปดนะครับตัวนี้ มาชนแปด ตัวนี้มาชนแปดแล้วทีนี้นะครับผมถ้าชนแปดนะครับผมตัวนี้เป็นเก้าหนึ่งสามนะครับถ้าชนแปดนะครับตัวนี้เนาะจับตัวนี้มาชนตัวนี้นะครับมันก็จะชนไปที่เลขแปดนะครับเพื่อนๆถ้ามันชนไปที่เลขแปดนะครับ ถ้ามันชนไปที่เลขแปดมันก็จะเด่นไปที่เลขแปด นะครับผม มันสิเด่นไปที่เลขแปด แล้วบานที่นี่สูตรนี่นะครับผมสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เขาเคยจับคู่กันนะครับเคยจับคู่กันนี่สูตรนี้นะครับนี่นะครับจังงวดนี้เขาก็จับคู่นี่นะครับนี่จับคู่กันนี่นะครับจับคู่กัน มันก็ออกไปที่ห้าแปดนี่นะครับผมจับคู่กันอันนี้กระเด็นอันนี้กระเด็นนะครับนี่นะครับจับคู่อันนี้ก็จับคู่นะครับนี่ก็จับคู่นะครับ จับคู่ออกไปที่ศูนย์หกนี่นะครับ นะครับเพื่อนๆเขาจะจับคู่อยู่นะครับสองงวดนี่นะครับมาสองงวดงวดนี้นะครับผมกับงวดนี้มันจะเป็นแบบนี้ถ้าตัวนี้นะครับผมถ้าตัวนี้ นะครับเอามาจับคู่กับแปดนะครับเก้าหนึ่งสามนะครับเพื่อนๆเนาะเอาเก้าหนึ่งสามเนี่ยมาจับใส่กับเลขแปดนะครับ เอามาจับใส่กับเลขแปดนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเก้าหนึ่งสามนะครับผม นี่เก้า นะครับหนึ่ง สามนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเก้าหนึ่งสามเลี้ยวบานที่นี่เก้าหนึ่งสามตัวนี้นะครับผมเฮ้าเสียบางอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆหลักหน่วยล่างสองตัวนะครับผมหลักหน่วยล่างสองตัวนี่ก็เดินดีได้นะครับผมไม่ดูถูกได้นี่เด้อเดินดีนี่ครับผมเดินมาแบบนี้หลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนี่สองตัวหลักหน่วยล่างสองตัวนี่เนาะนี่นะครับผม นี่นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้นะครับผมนี่นี่งวดสถานมามันเข่าหลักหน่วยเลยนี่คือหลักหน่วยนะครับนี่คือหลักหน่วยล่างสองตัวนี่นะครับสามห้าเลขสามเข่าหลักหน่วยศูนย์สองเลขศูนย์เข่าหลักหน่วย หกแปดเลขแปดเข่าหลักหน่วยเก้าหนึ่งเลขเก้าเข่าหลักหน่วยสี่หกเลขหกเข่าหลักหน่วยศูนย์สองเลขสองเข่าหลักหน่วยสองสี่เลขสองเข่าหลักหน่วยงวดนี้หกกับแปดนะครับผมถ้าหกกับแปดบานที่นี่เฮาเสียวมาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับผมเอามาเทียบใส่กับตัวนี้หกกับแปด นะครับผมมันมีเลขแปดอยู่นี่บานนะครับมันมีเลขแปดได้อยู่นี่นี่นะครับอันนี้เลขแปดนะครับหลักหน่วยหกกับแปด เลขแปดชนตัวนี้นะครับผมชนตัวนี้เนาะถ้ามันชนตัวนี้นะครับเฮาก็สิเอาเลขตัวนี้เป็นเลขเลขหลักหน่วยนี่เอาเลขแปดเป็นหลักหน่วยถ้าเอาเลขแปดเป็นหลักหน่วยมันก็จะไปที่นะครับผมเพื่อนๆเนาะ ถ้าเอาแปดเป็นเลขแปดเป็นหลักหน่วยเลยมันก็จะเป็นที่นะครับผม เก้า แปด นะครับ แล้วก็ หนึ่ง แปด แล้วก็ สามแปด มีสามคู่นี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่สามคู่นี้เท่านั้น นี่นะครับผมมีสามคู่นี้นะครับผมก็คือ ตัวนี้นะครับเนาะเก้าแปด หนึ่งแปด สามแปดนะครับผม นี่นะครับเก้าแปด หนึ่งแปด สามแปดนะครับ ถ้า เฮาจับส่วนแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาเคยจับคู่กันเนาะในสูตรที่เฮาจับคู่เนาะนี่นะครับผมในสูตรนี้มันก็เป็นเลขแปดนะครับผมเลขแปดหลักหน่วยตัวนี้ นะครับเลขแปดหลักหน่วยหรือเพื่อนๆจะรูดแปดเอาแปดไว้หลักหน่วยก็ได้นะครับผมก็ได้คือกันนะครับแล้วบานที่นี่แต้มรวมเขาอยู่ไสบันนะครับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับผม แต้มรวมสองตัวล่างนี่นะครับผมแต้มรวมสองตัวล่าง นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งแต้มรวมสองตัวล่าง นะครับงวดก่อนนี่งวดที่ผ่านมานี่เก้าสองเขาแต้มหนึ่งงวดนี้ได้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่งสามห้านะครับเพื่อนๆศูนย์เก้าหนึ่งสามห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง สามห้านะครับ แล้วมาที่นี่สูตรที่สองนะครับผม สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็คือตัวนี้นะครับผมสูตรที่สองคือตัวนี้เดินดีขึ้นกันนะครับตั้งแต่เดือน ปีใหม่มานี่ยังบ่หลุดนะครับเนาะเดินมาแบบนี้เลยนี่นะครับงวดล่าสุดเขาเก้าสองเขาแต้มหนึ่งงวดนี้ได้หนึ่งศูนย์สองห้าเจ็ดนะครับผมหนึ่งศูนย์สองห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์สอง ห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขมันจะคือกันไปสามตัวก็คือศูนย์หนึ่งห้านะครับผมมันก็จะได้ไปที่ศูนย์หนึ่งห้านะครับแต้มร่วมนะครับผมแต้มร่วมตัวนี้มันเจ็ดแต้มบ่มีนะครับผมเก้าแปดเจ็ดแต้มไม่มีนะครับหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดนี่ก็เก้าแต้มนะครับอันนี้เจ็ดแต้มอันนี้เก้าแต้มหนึ่งแต้มนะครับมันมีหนึ่งแต้มนะครับผมนี่สามแปดหนึ่งแต้มเข้าแต้มนะครับสามแปด นี่นะครับผมเพื่อนๆฟันธงให้เพื่อนๆไปเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆสรุปโค้งสุดท้ายให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลขตัวนี้ให้ไปที่เด่นไปที่สามแปดนะครับรองเก้าแปดหนึ่งแปดนะครับผมนี่คือเลขที่มีที่มานะครับผมนี่เลขล่างนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับเลขมีที่มาอันนี้เลขบนนะครับอันนี้เลขล่างนะครับเพื่อนๆเนาะเลขของเจ้าเขาเจ้าสิมีศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับผมทั้งหมดนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คู่นะครับเพื่อนๆสิบสามคู่เอานะครับผมเพื่อนๆกันสิให้เพื่อนๆไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเข้ามาสรุปโค้งสุดท้ายให้เพื่อนๆแล้วนะครับผมจับเด่นชนเด่นนะครับเนาะจับเด่นชนเด่นไปที่สามแปดนะครับเพื่อนๆไปที่สามแปดนะครับเนาะนี่ในเลขตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เฮาก็จับให้เพื่อนๆนะครับผมมันเลขเด่นนะครับมันเป็นเลขเด่นเนาะมันเป็นเลขเด่นสามสูตรเลขเด่นสามสูตรนี่เฮาก็จับตัวนี้เด่นไปที่สามแปดนะครับ นี่นะครับเฮาจับให้เพื่อนๆไปก่อนนั่นนะครับเด่นไปที่สามแปดรองหนึ่งแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์แปดนะครับผมเอานะครับผมเพื่อนจังใดก็เด่นไปที่สามแปดนะครับเด่นไปที่สามแปด เด่นไปที่สามแปดนะครับเพื่อนๆแล้วกะ เก้าแปดเพราะว่ามันเป็นอย่างตีในเลขตัวนี้มันเด่นไปที่เลขเก้า นะครับมันเด่นไปที่เลขเก้าแต่ว่าเฮาจับชนนั่นเฮาบ่จับชนถ้าเฮาบ่จับชนเฮาก็จับคู่ได้นะครับในตัวนี้เป็นจับคู่ได้นะครับผม จับคู่ได้นะครับนอกจากสิเป็นแปดหนึ่งแปดสามมีตัวนี้นะครับผมแปดหนึ่งแปดสามมีเท่านี้นะครับสามแปดนะ สามแปดหนึ่งแปดตัวนี้เป็นหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยเลขแบบหลักหน่วยเอานะครับผมเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปที่สามแปดนี่เลยนะครับสามแปด หนึ่งแปดแล้วก็เก้าแปดตัวร่องเด่นที่สุดคือสามแปดจัดสามแปดไปเลยนะครับตัวเดียวทนๆรถซื้อทดมันก็จังค่อยบ่เปลียงเงินนะครับเพื่อนเนาะมันจังบ่เปลียงเงินนะครับผมนี่นะครับเพื่อนชอบไปซื้อเลขเด่นเฮาสิไปซื้อเลขตัวได้นะครับเพื่อนๆเนาะคันซั่นเฮาสิจับเด่นให้หยังนะครับเนาะแล้วบานที่นี่เฮาก็ซื้อเป็นชุดถ้าเฮาสิซื้อเป็นชุดเฮาก็ซื้อเป็นตัวร่องไว้นะครับผมซื้อเป็นตัวรองซื้อชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มนี่นะครับผมเนาะถ้ามันเป็นชุดเต็มมันก็สิมีเปอร์เซ็นต์ที่ <coughs> มาหลายกว่านะครับผมนี่คือชุดเต็มนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ก็เดินสะดุดนะครับเดินสะดุดมาแล้วก็สะดุดสองงวดแล้วก็เดินต่อมาสองงวดเฮาก็เลยจับมาใส่ตัวนี้นะครับเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับหลักสิบแต่ว่าหลักหน่วยตัวนี้ยังบ่ทันหลุดนะครับหลักหน่วยตัวนี้เดินดีนะครับผมหลักหน่วยตัวนี้เดินดีนะครับผมมันก็สิเด่นไปที่เลขแปดนะครับ เด่นไปที่เลขแปดนะครับสำหรับตัวนี้ก็สิเด่นไปที่เลขสามนะครับเพื่อนๆแต่ว่านะครับผมสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยอีหลีก็คือรูดแปดนะครับเอาแปดไว้หลักหน่วยรูดแปดนะครับผมรูดแปดไปเลยสิบตัวเลยนะครับผมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเฮาก็สิให้เด่นไปที่นะครับผมเลขแปด นะครับผม ใน วิ่งล่างนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวแปดนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมไปแบบนี้เลยในโค้งสุดท้ายเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงซ้ำนี้เด้อนะครับผมเพื่อนๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งโชคดีโชคมันนะครับผมแอดสิเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมให้เพื่อนๆไปที่สามแปดวิ่งแปดตัวเดียวนะครับสำหรับ เลขล่างนะครับผมเอาแอดเสียไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะครับผมไปแล้วนะครับสิลาไปแล้วนะครับมาโดนแล้วเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงซ้ำนี้เด้อนะครับผมสวัสดีครับ